Audio Jungle.
นายนรินทร์ปีกกลางผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์สำรองเงินไว้จำนวนกว่า สี่สิบ ล้านบาทเพื่อรองรับการใช้บริการของลูกค้าทั่วไป รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนที่ต้องการนำเงินหมุนเวียนไปเป็นค่าใช้จ่ายของบุตรหลานในช่วงก่อนเปิดเทอมรวมทั้งมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงก่อนเปิดเทอมคือในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองกล่าวคือจำนำไม่เกิน ห้าพัน บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ต่อเดือนและวงเงินจำนำตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง บาทต่อเดือนซึ่งที่ผ่านมามีลูกค้ามาใช้บริการมากกว่าในภาวะปกติซึ่งส่วนใหญ่จะนำทรัพย์มาจำนำเพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายของบุตรหลานในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เปิดเผยต่อว่าในส่วนของสถานธนานุบาลนั้นตีมูลค่าทรัพย์สินจำนำไม่สูงเท่ากับเอกชนเช่นร้านทองซึ่งจะให้ราคาจำนำที่ค่อนข้างสูงลูกค้าที่มีทองคำจึงหันไปใช้บริการจำนำที่ร้านทองแต่ทางนี้ดอกเบี้ยของเอกชนค่อนข้างสูงดังนั้นตนจึงอยากให้ผู้ที่มีทรัพย์สินแต่ต้องการใช้เงินให้มาใช้บริการของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งนอกจากจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วมีระยะเวลาในการถ่ายถอนที่นานด้วยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เปิดเผยต่ออีกว่าทรัพย์ที่นำมาจำนำนั้นมีหลากหลายเช่นทองรูปพรรณเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทางการเกษตรแต่ส่วนมากจะเป็นทองรูปพรรณแต่ที่ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนแปลกใจ แต่ที่ทำให้เจ้าหน้าที่แปลกใจก็คือมีลูกค้ารายหนึ่งนำจักรยานแบบแม่บ้านที่สำหรับใช้ปั่นไปซื้อกับข้าวมาจำนำซึ่งตนก็ให้เจ้าหน้าที่ได้ ซึ่งตนก็ให้เจ้าหน้าที่รับจำนำไว้ในวงเงินสามร้อยบาท